ขอโทษหลายๆ มาต่อกันใหม่ มือข่อยไปถือกมันบังหันนี้ ข่อยว่าสิถ่ายรูปมือกดไปถือกปุ่มปิด ก็เลยดับเลยเดี๋ยวมาต่อใหม่ เอ้ยงามหลาย เบิ้งข่อยถ่ายให้เบิ้งอันหนทางที่ข่อยปั่นจักรยานมา พูดนะ น้ำแข็งละลายมันก็เลยแฉะพี่น้อง ปั่นมาจากทางพูนทางพูนทางพูนแหละที่ข่อยเอาขนมปังให้เป็ดวงหันนี่ โอ้ยตาฮักแท้วะ อ้วนเอาเปาะ
Tuo yksi ei ole nälkä.
Nälkää mutta pelkää tulle, koska kaksi vittu miestä tuo lintu. Tuu tänne. Mihin menee yksin, hää? Tule tänne. Tule. Kukkuk.
Onko Thaimaassa
Ei ymmärrä thai. Tule, tule. Älä mene pois. No niin, hyvä. Oho, menee nopeasti kaksi tuo. โอ้ยหามึงเอ้ยวะอิ่มแล้วก็เปิดดากหนี้เลยพูนน่ะไก่ๆพูนน่ะสองตัว จังแมนเนาะ เหลือตัวเมียตัวเดียวโอ้ย นิสัยงามดีเนาะเพิ่นถ่าให้สองตัวนั่นอิ่มก่อนเพิ่นจังสิเข้ามากิน กุ๊กกุ๊ก ขอเบิ่งโฉมหน้าแน่ เงยหน้าขึ้นมาแน่ดู โอ้ข่อยยืนเทิงน้ำแข็งเย็นตีน <laughs> Kaunis. Jalkaa kylmä. Jäitä. Piilossa aurinko. Suomessa. Missä on aurinko? Oi oi.
Mä luulen, että ne levähtää sitten ylös. Ei oo vee.
โย อันตะ
Anna sinä.
Kaukana. ผู้ใดรู้ประวัติของหงส์แน่ คันผู้ใดติดตามคลิปข่อยก็สิได้ยิน มีอยู่คลิปหนึ่งข่อยเว้าประวัติของนกหงส์ ลองไปเปิดเบิ่งเด้อข่อยบ่เว้าอีกรอบหนึ่ง รอให้คนเบิ่งคลิป <laughs> งามเนาะพี่น้อง ธรรมชาติในเมืองฟินแลนด์ หน้าหน้าร้อนมานี่แฮ่งสิงามกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ย หน้าร้อน ดอกไม้ต้นไม้ออกเขียว ก็ปลูกดอกไม้กันเต็มไปหมดเลย เอาดอกไม้มาวางบางทีมันก็ขึ้นเองโดยธรรมชาติก็มี งามคัก อิ่มแล้วบ่ใส่ขอซูมเบิ่งคักๆดู เห็นบ่พี่น้อง มาเบิ่งนกหงส์กะเบิ่งเบิ่งไปกะคิดเบิ่งชีวิตเจ้าของ ปานกาในฝูงหงส์ยังวะ มาอยู่เมืองเขา อยู่บ้านเมืองเขา <laughs> ปานกาในฝูงหงส์ เว้าไปแล้ว สองตัวนั่นคือบ่มากินอีกวะเออจังแม่นเพิ่นไล่ตีกันเพิ่นแย่งกันกินขนมปัง นกหงส์เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะบ่ไล่บ่ญาติบ่อิหยังกับผู้ใดตระกูลหงส์เนาะตระกูล ผู้ดีก็สิว่า
Mitä joutsen tuolta
<laughs>
No niin, minä sanoin jo. Niin, on niin.
ฮะ
Mä sanoin ihan oikein, tämä on kyhmyjoutsen ja tuo on laulujoutsen.
อ่าฮะ
Ei oo mies ja
ย่า Montako erilainen tämä?
En minä.
Montako erilainen?
Montako erilaista joutsenta?
Joo, niin minäkin.
<laughs> คุยกันกับสามีวังหันเรื่องอันปากชะง้อยปากสีแดงสีเหลือง คอยว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่ ว่าที่นี่อัน ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าฟินแลนด์แล้วยางมาสามีก็เลยถาม เขาบอกว่าบ่แมนมันเป็นพันธุ์ กรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์บ่คือกัน
Joo. Neljähän
ไปกันเด้อพี่น้อง ค่อยเย็นมือ แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย
Joo.